สวัสดีครับ こんにちは。 My name is Ray. Call me please. Call me Ray please. よろしくお願いします。よろしくお願いします。
คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 วันนะครับสโมสรเมืองทองของเราจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 13 จะบุกเยือนสโมสรหนองบัวพิชยะณสนามพิชยะสเตเดียมซึ่งก็จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากการ training วันนี้นะครับพรุ่งนี้ขุนพลกิเลนผยองจะเดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชียไปลงเครื่องที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อเตรียมการฝึกซ้อมที่จังหวัดอุดรต่อไปนั่นเองนะครับ อย่างที่ก่อนหน้านี้แฟนคลับกิเลนผยองก็จะได้เห็นทางแอดมินได้โพสต์ข่าวเกี่ยวกับผู้เล่นของสโมสรพันธมิตรของทีมเมืองทองของเราบิ๊กทีมจากเจลีกอย่างอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยได้มีการส่งนักเตะดาวรุ่ง2รายด้วยกันนะครับมาทำการฝึกซ้อมช่วงระยะเวลาสั้นๆกับสโมสรเมืองทองของเราเพื่อเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของวัฒนธรรมให้น้องๆดาวรุ่งของอุระวะเรดไดมอนด์เองได้ปรับตัวกับการที่มาเล่นฟุตบอลต่างประเทศใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปนะครับเพื่อที่จะกลับไปเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเองนะครับโดยเบื้องต้นนะนักเตะที่เดินทางมาถึงก่อนก็คือเรอิคิฮาระแนวรุกวัย 19 ปีเดี๋ยวอีกคนหนึ่งนะครับริวยะฟุกุชิมะเนี่ยกองหลังวัย 20 ปีเนี่ยก็จะเดินทางตามมาสมทบในอีกวันถัดไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้เนี้ยทีมเมืองทองของเราเองก็อาจจะมีการส่งนักเตะดาวรุ่ง ไปทำการฝึกซ้อมกับทีมอุระวะเรดไดมอนด์รวมไปถึงถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อาจจะมีการส่งสตาฟโค้ชไปทำการเรียนรู้ในเรื่องของฟุตบอลเจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นกับอุระวะเรดไดมอนด์ด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาอยู่ใน part ของทีมเมืองทองของเราในการมีเวลาเตรียมทีม 2 วันนะฮะก่อนที่จะบุกเยือนทีมแกร่งอย่างหนองบัวพิชยะซึ่งเขาเปลี่ยนโค้ชมาทุกอย่างดูดีขึ้นเลยนะครับหนองบัวกลับมาชนะทีมพีทีประจวบ3-1 เล่นฟุตบอลสนุกขึ้นกลับมาเล่นฟุตบอลสไตล์หนองบัวพิชยะได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนเกมเยือนมันเป็นเกมที่ยากของสโมสรเมืองทองมากๆนะฮะเรามีประสบการณ์โดนนาทีบาปจากทีมขอนแก่นมาแล้วและการไปเยือนหนองบัวพิชยะเนี่ยจำเป็นต้องมีสมาธิเกินกว่า 90 นาทีนะฮะ ถึงจะได้คะแนนกลับมานะครับนี่ก็เป็นโจทย์เป็นการบ้านให้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เตรียมทีมให้หนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะถ้าจะหวังไปมีแต้มกลับมาจากทีมหนองบัวพิชยะหรืออาจจะหวังถึง3คะแนนได้ก็ต้องทำการบ้านกันอย่างหนักและวันนั้นก็น่าจะเป็นวันที่นักเตะกิเลนผยองของเรา มีสมาธิมากๆมีข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดแหละครับก็ฝากถึงแฟนคลับกิเลนผยองของเราด้วยนะครับท่านไหนสะดวกอยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดหนองบัวเนี่ยเรียนเชิญนะฮะมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับสเตเดียมที่สนามพิชยะสเตเดียมใน ส่วนโควต้าทีมเยือนอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะฮะกลายเป็นว่ามาน้อยแต่คุณภาพ 100% ก็แล้วกันนะครับ <laughs> และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปตามติดดูคอนเทนต์ในเรื่องของการเดินทางของขุนพลกิเลนผยองของเราจากสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมไปสนามบินดอนเมืองและลงเครื่องที่จังหวัดอุดรธานีรวมไปถึงการ training นะฮะก็สามารถตามติดคอนเทนต์ในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ
เร็ว เร็ว โอเค good save สอง ได้ reaction แล้วก็ได้ลูกล้มใกล้ๆตัว ลูกที่สาม เริ่ม ว้าว ว้าว ดี ดูจังหวะเองเขาต้องการล้มเร็วเริ่ม yes ว้าว ปึ้งเขาจะล้มเนี่ยโดนลูกใกล้ๆตัวเราไม่ทัน เข้าใจไหม แปลก่อนเลยนะแปล ต้นจะแปลเบาแปลแรงไม่ speed บอลไม่เกี่ยว โฟกัสที่นี่ ล้มให้เร็ว แล้วบล็อกนี่นะ โอเคเริ่ม yes ว้าวโอเคหนึ่ง ต้นจะแปลเบาแปลเลี่ยนไม่สำคัญต้องการอะไรเปล่า ต้องการให้ทิ้งตัวเร็ว โอเคนะ เริ่ม สอง